อ๋อ อย่าไปให้โง่อยู่โต พาไปให้โง่ตัวแม่ตัว ตัวก็จะ ต้องล้างบ่ซัน
เอามาให้กันนี่ กันกินนี่
ก่ายความควรนี่
เสียดายของ ถ้ามดแดงหั่งเนี่ยตายแล้ว
เอาไปแกงใส่ปลาค่อไป
แม่นมีปลาค่อใหญ่
เออ
ผัดไข่ผมนะ
ไข่มันเนี่ย ไข่มันตกลงไอ้เนี่ย
เหรอ
มดแดงนะ เออ ไปทิ่มนี่ก็ได้ เพราะว่าอันมดแดงเต็ม มันจะรับผล เป็นม่องเป็นม่องไปนะ
เออ หมายถึงว่ามันหันหน้าไปทางนั้นแล้ว มันสิหันไปทางอื่นบ่ได้ โตเข้าใจบ่
ประมาณนั้นล่ะ
เออ หันหน้าไปทางอื่น
ก่ายความ
บ่แม่นก่ายความ
ขนาด เออ ยาเสสันยาเส
แล้วแต่ตัว
แล้วแต่โต แล้วแต่โต
แล้วแต่ตัวนะ
แล้วแต่โตนะเอ็ดดอก มัดเด้
โอ้เดี๋ยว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 กัดข้างหลังก็แล้วมัดข้างหลังอ๋อจะขึ้นหูป่ะนี้
อ่าคือหนู
โอ้ ไข่ ไข่เขาไข่มันได้หยิบหนึ่ง
ได้นะเก่งจะเก่งป่า
มันตกที่พื้นเลยนะไข่มันนะ
เอามาพอกันมักกิน
เออ
บอกไปแต่ผู้ค้าของนี่นะ
นี่ผ้าห่มอันแค่หน้าแค่หมูเนี่ยมันได้ออก
ไปเป็นชุดมาตัดต้นไม้กัน
อืมไป
เอาอย่าลืมเด็ดมะม่วงหาวมะนาวโหไปนะเสียดาย โอ้ยวางไว้นี่ก่อนนะ ให้ดู เสียดายอยู่นะเนี่ย ดกมาก ทำไงได้มันรกเกินเนี่ย เอาไปดองใส่น้ำผึ้งก็แซ่บได้ มะม่วงหาวมะนาวโห่อ่ะ ข้าว ไปดองใส่น้ำผึ้งก็เห็นเขาไปผ่าเพิ่งอ่ะ ใส่น้ำผึ้งนะ เนี่ย ถ้าขยันเอ็ดนะ ผ่าครึ่งแล้วเม็ดอ ผ่าเครื่องเราเอาเม็ดอ้อเลยใส่เกลือกับใส่น้ำผึ้ง เอาไว้ในตู้เย็นใส่โหลเลย ผ่าครึ่งใช่ไหมเอาเม็ดออก ใส่เกลือกับน้ำผึ้งเทจนท่วม ทิ้งไว้ประมาณสัก2 คืน 3 คืน
ว่าถือว่าก็มีหมูน้อยก็ว่าอย่างนั้นนะ
นั่นนักเลง
ว่ากับเขานะคะ
มาสิดานี่การ มาสิดาต้นนี่กาอยากตัดทิมก็สิดามันแซบต้นมาสิดาเนี่ยพร้าว
ถ้าถึงเจ้า ต้นนี้ขายประมาณนะคะ
ว่ามันแซบต้นมาสิดานี่อยากตัดทิมก็สิดาให้มาตัดล่ะ
อืม โอ้ผมตัดมาละ
ซื้อนะคะ ขายบางคนเขา
ตัดตามๆเลยนี่ ตัดไก่ต่อมาให้
ต้นหยังเหรอ
นี่นะตัดไก่งาต่ำเลยตัวไม่ต้องตัดสูง
อันนี้บอก
เอออันนั้นบ่
เออ นี่นะ
ตัดเหลือแต่ตอ
เสียดายดอกเสียดายมันเป็นหมากอยู่
ตัดเลยตะต่อยังที่โป้ง
เป็นหมากอยู่ใด
เออเสียดายมันยังที่โป้งโป้งไว้ที่อย่างนี้มอนนะเนี่ย
ตัดเหลือแต่ตอเหรอ
นี่ตัดพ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 ี่ตัดต่ำๆเลยมันโป้ง
การเอานะคะค้าก็บอกไปแจ้งเขา
อาจารย์
ก็บอกไปแจ้งบอก
ไอ้เส้นมันมอนเนี่ย
เอาบ่เขาเอาบ่
เทวที่ย้ายที่เสือเส้นเลยเป็นรถ
เส้นมันเป็น
ต้นมอนเนี่ยค่อยเส้นเลยเป็นรถเลยใด
ขนาดเราไปทักเลยน้ำให้สิได้นะ
บางว่างแล้วเขาเลยอัน
ทักแล้วก็เป็นได้ละแค่โมยไง
นี่บ่
มาเอากันมันก็มางำมะพร้าวกันแล้ว
นี่บ่บางคนแล้วเขาอัน
หลายแล้วกันมีหลายต้นละอยู่หลังห้องน้ำก็มี
เมื่อบางคนแล้วเขาอัน
เยอะแล้วไง
ป้าบางคนเขามาซื้อแม่ตัวกันนั่นนะ ไอ้นอนน่ะเขาเป็นคนมาซื้อน่ะ
เออมัน ช่วงหนึ่งเขาฮิตขายไอ้เขาฮิตต้นเนี้ย ช่วงนั้นเขาขายดีดิเจ๊ไงเสพไว้นะได้ โหได้หลายต้นอยู่นะเนี่ย20-30 ต้นนู่นนะ เขาเสพขายอ่ะ
เทพได้ไหม ตู่เทพ เทพเลย
เออตัดไว้นะ
ร้าน
ยอดมันบ่อันนั้นว่ายอดมันบ่เอาไปปลูก
กันก็จะให้เอสเผ็ดเอสยา
เรียนอะไรอ่ะ
ยอดมันบ่เอาไปปลูกไว้ยอด คุกหาท้องกับ เสียงใครว่าเพราะว่าเซ็งกันนี่แล้วอ้ายเป็นเรื่องเลยกูก็ล่ะ ยายไม่ได้เล่นนะ ยายแค่ดูเฉย
เดี๋ยวสิเอ็ดหานขึ้นเนี่ยมันดกต้นนี่นะ
โอ้ต้องเอาอันแม่ลีแม่ลี
คำดกได้บิได้ใส่เพียงพร้อมต้นเนี่ยกันไม่ค่อยใส่ใจพร้อม
เนี่ยปะนี่น้อยยาที่สุกละ
เอาเด็ดเอามาโลด บ่มีเม็ดได้นะมะนาวเนี่ย
โอ้แต่การ
อันกันกินก็จะกันกินไม้กันท่านได้เห็นเม็ดจากเธออยู่
เมื่อแต่ตำมึง เออเม บ่มีเม็ดเลยโอ้เขารักษาได้เลยให้ผมไปเอา
ต่อเมื่อก่อนเราก็เอ็ดเนี่ยตลอดก็ดึงผ้าก็ดึงหน้าหน้านั่นก็ดึงผ้าก็ดึงเล่มกัน
โอ้ยกูไปเอ็ดทำเลเหรอ
เล่มก็จะเอ็ดคักอยู่นี่นะมันคักใจกัน
หาเลือกน้อยใหญ่นี่ ทิ้งไปแล้วกู หนึ่งหน่วย
คู่อันนั้นหัก มันหักดอกมันนั้น มองจับมันหัก
นะ
แห้งหลายใช่ไหมตู่
เออนะ
เออมาทางอื่นผมดับเลยนะ
ดับเขา ที่อื่นเขาลอกคลองมันแล้วอะไรก่อเตยอ่ะ
เออของข้า
เขาลอกคลองเขาฆ่าทีมที่บ้านเฮาเลยว่ามีเตยอ่ะหาเบิ่งยะละเตยอ่ะ
เออ ยิ่งน้อยสมัยนี้คือมีหุ่นจักเขาตื่น
แม่นบิวจังหันเตย
เรื่องนี้ก็ตั้มหูเขา
มันงามบ่
อ๋อเต็มคู่เออนะคำนวณเม็ดใหญ่ไหม
มันสวยไงมันผสมสี
สวยไง
เออ ถ้ามันบ่เป็นหนามนะมันสีเป็นต้นไม้ประดับมาขนาดนี้
อืม
อย่าน้อยที่กระจอกกับคำหลายนะที่น้อยนี่น้อยกับหลายอยู่
กินก็อร่อยนะ เนี่ย เออแล้วมันมาพี่เลยใช้ชุดเดียว อยู่ได้เป็น
เพราะงั้น ใส่ทรงตัวเดียวเลยทอดเซอร์ได้
เออนั่นแหละ
ใส่ทรงตัวเดียวบดมือ ใส่เซอร์เท่าตอนไปรับฟิลิปนะฟิลิปไปโรงเรียนนี่
เนี่ย กายนั่นเลย
ทอดเซอร์เออสว่างว่าไงก็ดี
มันอยู่พุ่นเลยก่อนที่อ้อเนาะเฮินเปลี่ยนชุด ก่อนสิเข้าเปลี่ยนชุด
เป็นชุดก้อนเออนั่นล่ะ
หากพี่ลิฟที่ยันมักอันบรรยากาศพุ่นเลยมันหอนนะพี่
อันฮึอันถ้าอยู่หึงหึงแม่เบื่อ ไปเมื่อกี้ไปหึงโพด
โอ
แม่เบื่อ
้ ยังมาผี
มันเงียบจังฉัน <laughs> อยู่ตอนในเฮินมวยเบิ่งเล่นเกมมวยเล่นเกมเลยแม่ทำไมเงียบจังเลยเบื่อฉัน
โอ้
บ้านเฮาพัดเบื่อพัดปั้นรถไปหาลิ้นน้ำหมูดิสินะ
อืม เออมันออกไปอยู่ไปลิ้นนะ
มะม่วงหาวมะนาวโหเต็มตะกร้าหน้ารถ วันนี้อากาศดีมากนะคะ สกลนครหน้าฝนลมเย็นๆตอนเช้า อากาศดีดีคักคัก
ดีนะพาตัวโซ่มา